นี่คือเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดผ่านการเป่าลมหายใจที่บรรดานักดื่มทั้งหลายน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้มงวดกวดขันจับกุมผู้ขับขี่ยานพาหนะที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่ามีส่วนช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้งในช่วงเวลาปกติและในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะมีปริมาณยานพาหนะเป็นจำนวนมาก จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตรายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สามร้อยยี่สิบสอง ราย บาดเจ็บ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า คน เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอดการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดแปด สาเหตุจากการขับขี่ในขณะเมาสุรามาเป็นอันดับที่สอง ดังนั้นการเตรียมพร้อมเครื่องมือที่ใช้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดให้ได้มาตรฐานสากลจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุได้
ผู้ผู้ที่จะต้องมาตรวจ
นายพิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า กระทรวงวิทย์โดยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจในการใช้เครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดผ่านการเป่าลมหายใจ มีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องทุกหกเดือน
อย่างเงี้ยคือ test
เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ
test เนี่ยคือทำการ test ได้แล้วพี่ลองเป่า ใครจะลองเป่า
ระบบการตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่ที่จะใช้งานโดยช่วงยิ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือนะครับมีมาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ดูหน่อยวันนี้หัวหน้ามาอบรม
เป่าเครื่อง
เดินเมาค่ะ
สำหรับการใช้งานเครื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเปลี่ยนหลอดเป่าทุกครั้งโดยใช้หนึ่งหลอดต่อหนึ่งคน การเป่าจะใช้ลมหายใจเป่าสม่ำเสมอไม่ขาดตอนจนมีไฟหรือตัวอักษรเตือนให้หยุด จากนั้นเครื่องจะประมวลผล หากผลปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าเมาสุรา มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หก เดือน หรือเพิกถอนใบอนุญาต อย่างไรก็ตามมีความเชื่อว่าการใช้น้ำยาบ้วนปากหรือการดื่มนมเปรี้ยวจะสามารถช่วยลดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีผลแต่อย่างใด ยิ่งกว่านั้นอาจส่งผลให้การตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม
ไม่ควรดื่มเลย เพราะว่าถ้าดื่มแล้วเนี่ยเราจะไม่มีสติในการขับขี่ใช่ มันจะมีเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นนะคะ
สรุปแล้วหากจำเป็นต้องขับขี่ยานพาหนะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มสุราหรือหากมีการดื่มสุราไม่ว่ามากหรือน้อย ก็ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองและผู้อื่น